โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาจะมารีวิวตัวละครนะครับ ตัวละครที่แบบ ไม่ค่อยมีใครสนใจนะเอาจริงๆ ตัวละครแบบเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวปืน ปืนกลยาวนะ <laughs> คือตัวเนี้ยมัน ในเอาไว้ลงแบบ เอ่อ โคโลเซียมอะครับ ตัวละครตัวนี้ เดเซลนะฮะ ถามว่าโหดไหม ตัวนี้ถือว่าโหดนะครับ เพราะว่ามันยิงโหดมาก ยิงรอบหนึ่งอะเดี๋ยวลองเข้าไปที่กิล ลาเซล ตัวละครตัวนี้มันโหดยังไงนะครับ จะอธิบายให้ฟัง เนี่ยถ้าถึงห้าดาวแล้ว ถ้าถึงห้าดาวแล้ว ดูกับมันยิงก่อนครับ นี่คือแบบคอมโบชุดหนึ่งนะครับของลาเซลนะครับ โอเค คือยิงทีละ สองพัน นะครับ แต่คือติดคลินี่ก็แรงนะครับ เป็นหมื่นก็มี ห้าพัน ก็มี นี่คือ cooldown ของสปืนปืนนะครับ รอบ cooldown ก็เร็วนะครับ เหมาะกับการลงโคลอเซียมมาก ตัวนี้ นี่คือ skill ของเขา เราไปดูค่า status กันนะครับ ถ้าถึงห้าดาวแล้ว ลาเซล status นะครับ ถ้าถึงห้าดาวแล้ว ความเสียหายระยะไกลจะบวกเพิ่มอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโหดมาก ใช้กับทีมอะไรก็ได้นะครับ ในจริงไกลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในแรงค์เอ่อ ถือว่าไม่ได้สูงนะ แรงค์ถือว่าไม่ได้สูงแต่ แต่ตัวเนี้ยผมใช้ตั้งแต่แรงค์ต้นๆเลย เนี่ยตัวนี้ถือว่าผมใช้ตั้งแต่แรงค์ต้นๆเลย ใช้มาตลอด อยู่ในแรงค์ ตอนนี้ตกแล้ว ไดมอนด์สามแล้ว คือผมอะคิดว่าจะปั้นเอ่อตัวนี้อีกตัวหนึ่งนาลินะครับ คือปั้นมันมันบวกความเสียหายระยะไกลด้วย คือสายยิงไกลอ่ะผมปั้นสองตัวนี้อาจจะดีกว่า แต่อีกตัวหนึ่งตัวนี้อ่ะ ไอวิชูวักเนี่ย ผมว่าผมจะเอาออกนะ เพราะว่ามันจะตายเร็วมากอะคือถ้าไม่มี support อะมันตายเร็วมาก คือผมสนใจว่าจะเอาตัวนี้ลง มาวินไม่ก็แคลก ที่ผมสนใจว่าจะเอาลง ก็ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ แต่ว่าแคลกอะอาวุธติดตัวมันพร้อมไง แต่ว่าคือมาวินนี่ยังไม่มี คือยังยังไม่โหดไง แต่คือแคลกเนี่ยในความส่วนตัวก็ถือว่าน่าจะเอาลงได้ แต่มารีวิวตัวละครตัวนี้ ตัวปืนเนี่ย ผมถือว่าให้ระดับเอ่อ S นะ คือมันอยู่ในระดับที่แบบในโคโลเซียมอ่ะ เออ ในโคโลเซียมอ่ะ ถือว่าดี ดีมาก คือแบบนึกดูนึกสภาพแบบตอนมารีน่า มารีน่ามันดีอยู่แล้ว คือมารีน่ามันยืนหน้าใช่ป่ะ มันอยู่อยู่ในหน้ามันตัวแทงไง แต่ตัวเนี้ยให้ลาเซลเนี่ยยืนยิงตอดแบบตอดเลือดไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็โหดนะ บวกกับเอ่อนาริ คือ คือแต่ตัวเนี้ยไอวิชูวักเนี่ย มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในความคิดผม คือแต่ถ้าลงเอ่ออารีนาอาจจะมีประโยชน์หนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย อาจมีประโยชน์มาก แต่ถ้าโคโลเซียมนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย แล้วมาดูอันดับ อันดับที่หนึ่งถึงอันดับร้อย คือไม่มีใครเล่นเลยนะ แต่ที่ติด top top เนี่ยก็คือแคร็ก มารีน่านี่ติดอยู่แล้ว มารีน่านี่มีทุกคน ใครไม่มีไม่มีมารีน่านี่ก็ต้องไปหามาให้ได้นะ คือปั้นมารีน่าก่อนเลย ไม่มีใครสนใจเลยนะ แต่คือเอาจริงๆนะ ตัวนี้โหดมากเลยนะ ถ้าแบบปั้น โอเค ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนก็บอกนะครับ แต่ผมอะจะแนะนำตามสไตล์ของผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ